สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ก็อยากจะฝากไปถึงอีกหนึ่ง EP แล้วกัน หยุดได้หยุดนะ ไอ้พ่อหนุ่มรถไถ หยุดได้หยุด สงบปากได้สงบ อย่ามาเก่งตอนนี้ ก่อนหน้านี้ทำไมมึงไม่พูด อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง สิ่งที่มึงออกมาพูดตอนนี้ มึงรู้ปะ มึงกำลังจะเป็นเหมือน อดีตเมียมึง อีดำ นะเก่ง มึงเก่งมากที่มึงพูดคำนี้ที่จะเอาเขาไปเฝ้ารากมะม่วง นะ ฝากไปถึง คุณบอกว่าคุณรู้ผลฎีกาแล้ว ระวังจะโดนละเมิดอำนาจศาลนะ ระวังจะโดนละเมิดอำนาจศาลนะ ฝากไปด้วยนะ สงบปากสงบคำได้สงบ นะครับ ก่อนหน้านี้ ปากอมอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ปากมึงอมอะไรอยู่ ทำไมมึงไม่พูด แล้ววันนี้มึงออกมาพูดเนี่ย มันจะได้ประโยชน์อะไร ในสิ่งที่สังคมเขาสงสัยมึงเพราะมึงทำตัวมึงเอง จริงไหม เรื่องจำหน่ายลูกอม มึงกล้าออกมาพูดไหมล่ะ เรื่องเป้ที่มึงฝากลุงคนหนึ่งขึ้นไปมึงกล้าออกมาพูดไหมล่ะ และเรื่องที่มึงแอบขึ้นเขามึงกล้าออกมาพูดไหมล่ะ มึงแอบขึ้นเขาทำไม เรื่องนี้มึงกับอดีตเมียมึงรู้ดีที่สุด แล้ววันนี้ออกมาปากเก่ง มึงมาเจอกูนี่ ผมฟังแล้วผมขึ้นครับ ผมฟังแล้วขึ้นเลย นะ มึงเก่งจริงอ่ะ มึงต้องพูดแต่ทีแรก แต่มึงโดนอดีตเมียมึงบังคับเอาตะกร้อใส่ปากไม่ให้มึงพูดไง เพราะกลัวมึงหลุดไง กลัวจะพูดไม่ตรงกันกลัวจะให้สัมภาษณ์ไม่ตรงกัน มึงถูกอดีตเมียมึงเอาตะกร้อครอบปากไว้ไง นะ ระวังจะโดนละเมิดอำนาจศาลนะมึงบอกว่าฎีการู้แล้ว มึงพูดงี้มึงพยายามที่ข่มขู่ ใช่ป่ะ นะครับ ก่อนหน้านี้ป้ามึงอมอะไรอยู่ ไม่พูดอ่ะ ก่อนหน้านี้ป้ามึงอมอะไรอยู่มึงไม่พูด กูถามหน่อยสิ แล้ววันเนี้ยมึงต้องการอะไร ออกมาพูดใหญ่เลยเย้ยวเย้ยวเย้ยวเวลาเขาอยู่ข้างในออกมาพูดใหญ่เลยเย้ยวเย้ยว ซ้ำเติมเขากูเข้าใจว่ามึงเสียลูก แต่การที่มึงจะออกพูดว่า จะเอาเขาไปเฝ้ารากมะม่วงอ่ะเอาเขาเป็นปุ๋ยเนี่ยมึงคิดให้ที่ดี นะ ระวังนะ กูเตือนมึงครั้งสุดท้ายนะ ขายของไปอยู่เมาะเมาะแมะแมะเหมือนเมื่อก่อนนะดีแล้ว อย่าเสนอหน้าออกมาพูดแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเดือดร้อน นะ เดี๋ยวจะเดือดร้อน มึงเห็นอีดำแล้วใช่ไหมอีดำโดนยังไง อยากเจอเหมือนอีดำใช่ไหม กูถามมึงอยากเจอเหมือนอีดำใช่ไหม ฮะ ถามแม่แม่ของพวกมึงพร้อมหรือยัง พร้อมที่ <coughs> พร้อมที่จะเสียตังค์เดินทางในการที่ถูกร้องเรียนอะไรบ้างหรือยังพร้อมหรือยัง นะครับ เรื่องของมึงมีเยอะนะ หลักฐานกูก็มีนะ มึงหยุดได้มึงหยุดซะ ไม่สนับสนุนใช้ความรุนแรง จะเข้าไปเฝ้ารากมะม่วงเนี่ย มึงเอาสมองส่วนไหนคิด มึงเก่ง นักเลงเหรอ หรือว่ายังไง เขาก็ชดใช้กรรมที่เขาอยู่ในเรือนจำแล้วแล้วมึงจะอะไรเขาอีก ซ้ำเติมเขาเพื่ออะไร ประวัติมึงก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ นะ เก่งเหลือเกินมึงเก่งมากตอนนี้มึงเก่ง กูยอมเลยว่ามึงเก่ง นะ เพราะฉะนั้นหุบปากได้หุบปากซะ นะ ถ้าไม่หุบปาก ลั่นออกมา ลั่นออกมา อันนี้ไม่ได้ขู่นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยบ้านเมืองเรามีขู่มีคือมีแปรไม่สนับสนุนใช้ความรุนแรง ที่จะเอาเขาไปเฝ้ารากมงรากมะม่วงเนี่ยทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไง ผมถามหน่อยทุกวันนี้เขารับกรรมของเขาแล้วมึงรู้สึกกันยังไง มันสมควรป่ะ เก่ง เก่งครับ ไอ้พ่อหนุ่มรถไถมันเก่ง นะครับ แต่ก่อนตอนนี้หุบปากเก็บ ไม่พูดไม่จา เพราะกลัวหลุดไง มึงกลัวหลุดไง แต่ตอนนี้มึงกล้าออกมาพูดเนี่ย มึงรู้อยู่ในใจว่ามึงต้องการอะไร นะไอ้หนุ่มรถไถ ไอ้พ่อหนุ่มรถไถ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับ แม่งเหี้ยพอกันนะครับผมบอกไว้ให้ ในนิทานเรื่องเนี้ยเรื่องสมมตินะครับเรื่องสมมติ ไม่มีอยู่จริงเหี้ยพอกันครับ นะครับ มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าจะเอาไปเอาอะไรคนที่มันเคยเสพยงเสพยา นะครับ ผมไม่ได้อยากจะไปอะไรกับมันหรอก นะแต่บางทีบางอย่างมันพูดมันเกินไปครับมึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะเอาเขาไปฟาราม่วง มึงแน่ใจเหรอครับ ตอนนี้เขาอยู่ข้างนอกนี่มีหุบปากเงียบกริบไม่กล้ากลัว แต่เวลาเขาติดคุกจะออกมาปากเก่ง เจอหน้ากูนี่หง่อยอย่างกับลูกหมา มึงจำได้ไหมวันที่ลงพื้นที่ครั้งแรกเนี่ย หลบฟับหลบฟับ นะนัดกับกูได้นะ มึงอะนะครับผมบอกแล้วว่าไม่สนับสนุนกับการใช้ความรุนแรง แต่บางครั้งคำพูดที่ว่าจะเอาเขาไปเฝ้ารากมะม่วงเนี่ยหรือเป็นปุ๋ยเนี่ย โอ้โหมึงเจ๋งมาก มึงเก่งมากผมไม่โอเคเลย ผมว่าผมจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ โอเคครับนิทานนิทาน